กลับมาพบกับเรียนออนไลน์ by Kru_ต่ายกันเช่นเคยนะครับ ทางช่อง YouTube Kru_ต่ายติวเตอร์นะครับ คลิปนี้มาเฉลย แบบฝึกหัด 6.12 หน้า 37 หนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป.6 นะครับ เล่ม 2 บทที่ 6 รูปสามเหลี่ยมนะครับ ฝากกันเหมือนเดิม ฝากกันทุกๆ ครั้งนะครับ ฝากกันทุกๆคลิปนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะครับ แบบฝึกหัด 6.12 นะครับ แสดงวิธีหาคำตอบ ข้อที่ 1 คนจัดสวนออกแบบปลูกต้นเข็มตามแนวเส้นที่ประกอบด้วยรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว 6 รูปนะครับ 1 2 3 4 5 6 สีชมพูนี้นะครับ ซึ่งแต่ละรูปมีฐานยาว 3.2 นะครับ ด้านประกอบมุมยอดยาวด้านละ 2.8 คนจัดสวนต้องปลูกต้นเข็มระยะทางเท่าใดนะครับ วิธีทำรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วแต่ละรูปมีฐานยาว 3.2 เมตร และด้านประกอบมุมยอดยาวด้านละ 2.8 เมตร รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วหนึ่งรูปมีความยาวรอบรูป 3.2 บวก 2 คูณ 2.8 นะครับ เพราะมี 2.8 อยู่ 2 ด้าน ก็จะได้ 8.8 เมตร รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว 6 รูปมีความยาวรูปรอบรูปรวม 6 คูณ 8.8 ก็คือ 52.8 เมตร ดังนั้นคนจัดสวนต้องปลูกต้นเข็มเป็นระยะทาง 52.8 เมตร ข้อที่ 1 ตอบ 52.8 เมตร ข้อ 2 อินใช้เส้นยางกันกระแทกยาว 200 เมตร ติดรอบขอบโต๊ะรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าตัวหนึ่ง แล้วยังเหลือเส้นยางกันกระแทกอีก 20 เซนติเมตร โต๊ะตัวนี้มีความยาวด้านละเท่าใดนะครับ ความยาวด้านละเท่าใดของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าคือ 3 ด้านนั้นมีความยาวเท่ากัน วิธีทำยางเส้นกันกระแทกยาว 200 เมตร ติดรอบขอบโต๊ะรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า แล้วยังเหลือเส้นยางกันกระแทกอีก 20 เซนติเมตร แสดงว่าโต๊ะรูปสามเหลี่ยมมีความยาวโดยรอบ 200 ลบ 20 ก็คือ 180 เซนติเมตรนั่นเอง และมีความยาวด้านละ 180 หาร 3 นะครับ เพราะ 3 ด้านนั้นยาวเท่ากัน ก็เท่ากับ 60 เซนติเมตร ดังนั้นโต๊ะตัวนี้มีความยาวด้านละ 60 เซนติเมตร ข้อที่ 2 ตอบ 60 เซนติเมตรนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ มีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ หรือมีข้อเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ หาคลิปไหนไม่เจอก็เข้าไปดูในช่องนะครับ แล้วไปเลือกค้นหาคลิปที่เด็กๆต้องการที่จะเปิดดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้ว สวัสดีครับ